สวัสดีค่ะ อยู่กับข้าวมันไก่หน้ามออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ข้าวมันไก่หน้ามอก็จะมาปรุงน้ำซุปให้พี่ๆดูนะคะ เวลาที่เรา ออกนอกสถานที่แล้วเราจะต้องมาปรุงน้ำซุปเราปรุงแบบไหนนะคะ เพราะว่าไก่เราต้มมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าน้ำซุปเราจะมาปรุงกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปรุงหม้อน้ำซุปของเราเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เอาน้ำใส่หม้อไว้จนเต็มแล้วนะคะ หม้อเบอร์นี้เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวเบอร์ 36 นะคะ เราก็จะใส่โครงไก่ไปก่อนเลย ส่วนช่องนี้นะคะ ที่เราใส่ไว้อันนี้คือน้ำต้มไก่นะคะ เราจะเอาไว้หุงข้าว มันก็จะมีมันไก่ลอยๆอยู่นะคะ เราใส่โครงไก่ไปตัวนึงนะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นนะคะ เกลือป่นนี้ประมาณ 50 กรัมนะคะ เราใส่ไปก่อนเลย 3 ห่อนะคะ ใส่ไป 3 ห่อนะคะ ตามด้วยเตยนะคะ เตยเราก็ทำเป็นมัดมาแล้ว ขึ้นไปอีกหน่อย โอเค ให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ รากผักชี อันนี้รากผักชีนะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่เลย น้ำตาลกรวดนะคะ เราก็จะใส่ไปประมาณครึ่งถุง แล้วก็ ผงฟ้าไทยนะคะ เราก็จะ ราคา 25 บาท เราจะใส่ไปครึ่งห่อนะคะ เราใส่ไปครึ่งถุงนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ พริกไทยเม็ด เราก็จะบุบแค่พอแตกนะคะ เราบุบแค่พอแตก หรือว่าใครไม่บุบก็ใส่ไปเลยนะคะ จากนั้นก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมนี่เราก็จะทุบพอแตกนะคะ ใส่ไปประมาณสัก2หัวนะคะ พี่ก็ให้แบบเห็นในนี่หน่อยดิตั้งไว้อย่างนี้แหละ
ดีแล้ว
ไม่ใช่มาซูมตามมุมนี้ กระเทียมจีนเราก็จะทุบแค่พอแตกไม่ต้องซูมลงมาตั้งอยู่อย่างนั้นแหละ
ก็ตัวเองถือไม่ตรง
มานี่ นี่ค่ะ นี่ก็คือวิธีปรุงน้ำซุปของเรานะคะ ก็ปรุงกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพอหม้อเดือดแล้วเราก็จะมาชิมรสชาติอีกทีหนึ่งนะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถปรุงเพิ่มไปได้เลยนะคะ ของเราจะไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ เราก็จะใส่แค่ผงปรุงรส เกลือน้ำตาลกรวดนะคะ แค่3อย่างนะคะ แล้วก็พอหม้อน้ำเดือดแล้วเราก็ชิมรสชาติแบบที่เราชอบนะคะ น้ำซุปของเรามันก็จะใสแบบที่ทุกคนต้องการนะคะ หรือว่าใครอยากจะใส่ฟัก ใส่ ฟักแฟงหรือหัวไชเท้าก็สามารถใส่ไปได้เลยนะคะ แต่ว่าข้าวมันไก่หน้ามอเองไม่ได้ใส่ เพราะว่าเราจะเอาน้ำซุปตรงเนี้ย บางครั้งเราอาจจะต้องใช้น้ำซุปตัวเนี้ยในการหุงข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กลัวว่าถ้าใส่พวกฟักหัวไชเท้าลงไป เวลาเราเอาน้ำซุปไปหุงข้าว อาจจะทำให้ ข้าวของเราบูดเสียง่ายนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะใส่ฟักแฟงลงไปก็สามารถใส่ไปได้เลยนะคะ และนี่ก็คือวิธีการปรุงน้ำซุปของข้าวมันไก่หน้ามอค่ะ